ผมทำอยู่2คนแล้วกันนะครับตอนนี้โอ้ยพี่มาเทปูนก่อนไหมพี่โอ้โหพระเจ้าโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับพ่อวันนี้น่าจะเป็นการสร้างศาลาสร้างบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ว่ากันไปครับว่ากันไป ทำอะไรก็ทำนะครับผม โอเคปึ๊บ เป็นไรเป็นไรเป็นไร นั่นไงโอ้โหเป็นบ้านจริงๆด้วยพระเจ้า <laughs> โอ้โหพี่จะทำจริงเหรอฮะ มาดิมาดิเดี๋ยวเอารถขุดมาทำด้วยเนี่ยมา งานปูนเดี๋ยวเพิ่งเทก็ได้เนาะมาดิ เอารถขุดไปเอารถขุดไปยกด้วยเนี่ยรถขุดยกกับรถเครนเนี่ยมา จะเป็นยังไงวะ มาดูดิ นะผม มา โอ้เขาวางให้ไว้ให้อย่างดีเลยวะเนาะ อ๋อ เราเทคานไว้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับผมเทคานไว้เรียบร้อยนะครับผม ทำไมมันหนาวจังวะเนี่ยเฮ้ยเอาโอ้โห28แล้วนะ28แม่งยังหนาวเลยไป เนี่ยเขายกไว้ให้อย่างดีเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คือยกใส่ยกใส่เลยอ่ะโอ้โหขนาดนี้พี่ยกใส่ที่พี่เอาวางให้เลยมั้ง ขนาดนี้แล้วพี่วางให้เลยก็ได้มั้ง โอ้โหดูมันวางให้เลยวางให้แบบเป็นระเบียบอย่างดีเลยอ่ะดูดิ มาถึงยกใส่ยกใส่เลยอ่ะคุณผู้ชม อ๋อโคตรดีอ่ะ งานนี้ถ้าทำหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเร็วเสร็จเร็วมากเลยนะครับ อ๋อผมรู้แล้วก็คือถ้าจะแบบว่าถ้าลูกน้องเราอ่ะจะซื้ออะไรก็คือเราต้องอนุมัติเนาะคุณผู้ชมเนาะว่ะดีว่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนึกว่าอยากจะซื้ออะไรก็ได้นะไม่ได้นะครับก็คือเราต้องเป็นคนอนุมัติเนาะหัวห้องต้องเป็นคนอนุมัติดีอันนี้ถือว่าดี ขุดได้ปะเนี่ยโอ้ขุดได้ด้วยพระเจ้า ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไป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  จัดไปครับจัดไป นี่ครับผม ใครอยากเข้ามาเล่นก็มาเล่นได้นะผมจะโพสต์วิดีโอผมจะโพสต์ห้องประมาณบ่าย 3นะครับบ่าย 3:30ประมาณนี้ถ้าไม่โพสต์แสดงว่าไม่ได้เล่นนะครับ หรือ มี2เวลานะครับก็คือประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ถ้า ก็คือถ้าเล่นก็จะโพสต์ถ้าไม่ได้เล่นก็ไม่โพสต์นะครับผมเดี๋ยวรอดูได้เลย นะถ้าอยากเข้ามานะถ้าไม่อยากเข้ามาก็ตามนั้นแหละก็ไม่เป็นไร โอ้โหนี่พี่ยกนานมากเลยเนาะ ผมสั่งของมาให้หมดแล้วนะครับ อันนี้ขาดอันนี้เหลือก็ บอกได้ครับบอกได้ โอ้มันโคตรดีเลยคุณผู้ชมมันวางขนาดนี้พี่ไม่ประกอบให้เลยวะ วางแบบวางเป็นระเบียบมากเลยอ่ะ วางแบบ มันวางตรงแบบตรงเป๊ะคือเรายกใส่ยกใส่อย่างเดียวอ่ะคือรถขุดอ่ะดีนะครับ ถ้าเป็นเครนเนี่ยโอ้โหกว่าจะตั้งกว่าจะอะไรอีกนะครับนี่ถ้ารถขุดนี่เร็วนะครับนอกจากจะเป็นเครน ใหญ่เนาะ ถ้าเป็นเครนเล็กโอ้โหเดินกันให้วุ่นอ่ะ ยกใส่ยกใส่เลย ไม่ต้องทำอะไรอะมาถึงยกใส่ยกใส่เลย จัดไปครับจัดไป จัดไปครับเสียจัดไปครับเสีย จัดไปครับจัดไป เดี๋ยวมีงานขุดฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่ ลุยกันเลยครับลุยกันเลยโอ้จะเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โหเสร็จเร็วมากเสร็จเร็วมาก นี่ครับ เสร็จเร็วเกินลูกพี่ อันนี้พี่ยกเสร็จยังนะพี่ไหนมุดเข้าได้ปะเนี่ยมุดเข้าไม่ได้อีกเข้าตรงนี้ได้ นี่ จัดไปครับจัดไป โอ้โห โอ้ตรงนี้โอ้โห ยกวางตรงนี้อีกเหรอ โอ้พระเจ้าข้างในอีกนะวางข้างในอีกคุณผู้ชม โอ้โหมันโหดเกิน เฮ้ยโหดไป สุดจัดประหลัดบอกอ่ะไปครับมา ไปเลยครับไปละ จดจ้ากระเทียมดองครับจดจ้ากระเทียมดอง งานนี้ตั้งแต่เรามาเอาต้นไม้ออกสมัยเรามาเอาต้นไม้ออกคุณผู้ชมโคตรนานอะเนาะ นานจัดครับนานจัด เดี๋ยวเรามาช่วยเครนนะครับ สร้างบ้านเอ้ยพี่มาเอาบ้านหลังนี้ดีกว่า พี่มาเอาหลังไอ้ข้างหลังนี้ดีกว่า เดี๋ยวหลังนี้ผมจัดการเอง เพราะว่าข้างในถ้าเป็นข้างในรถขุดจะทำไม่ได้นะครับ เย็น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  เย็นเย็น เย็นก่อนเย็นก่อน คืออะไรวะรอยอะไรวะเนี่ย จัดไปครับจัดไป ปึ๊บไป เยอะโอ้โหมันวางแบบวางเป๊ะวางเป๊ะเลยอ่ะ เร็วมากเลยอ่ะ แม่งเร็วเกินดูดิ วางเป๊ะวางเป๊ะวางเป๊ะผู้ชม โหดจัดรัสเซีย พี่ไปฝั่งนู้นเลยพี่ อันนี้มันเอาเครนตั้งไว้อยู่ตรงกลางเลยนี่หว่า ของผมก็สั่งไว้ให้หมดแล้วนะครับ สามารถที่จะ อันนี้ได้นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผม สามารถที่จะ กดสั่งกดวางของได้เลยนะครับ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยดูดิ คือผมไม่สามารถเอารถขุดเดินเข้ามาได้นะครับสำหรับข้างในนี้ต้องใช้เครนอย่างเดียวอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหพระเจ้า พี่ตักไปแล้วกันนะพี่นะเดี๋ยวผมจะไป เทปูนรอแล้วกันนะพี่เนาะดูของผมสั่งไปให้หมดแล้วนะครับ สั่งของให้เขาเอาของมาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็งานเทปูนนะครับผู้ชม เยอะจริงๆครับงานเทปูนอ่ะ เยอะมากๆเยอะมากมายก่ายกองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเครื่องปูนแล้วกันนะครับผม เอาเป็นปูนรถปูนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็รถปูน เอามา2 คันเลยแล้วกันนะครับนี่มันจะได้เร็วๆไงคุณผู้ชมมันจะได้แบบว่าไม่ต้องขยับมากมายนะครับไม่ต้องขยับบ่อย จ็อบไหนวะพระเจ้าจ็อบหนึ่งแล้วกันนะจ็อบหนึ่งนะผมงานที่หนึ่งนะครับ จัดไป จัดไปเลยพี่จัดไปละ เราอยู่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเอื้อมถึง ฝั่งนู้นหรือเปล่าวะฝั่งนู้นไม่น่าจะถึงว่ะ ผมจะเอื้อมถึงปะเนี่ย น่าจะถึงมั้ง นี่เป็นน่าจะเป็นสถานที่พักนะครับผม เอาเฮ้ยวันนี้มันรถปูนนี่หว่าปะโถเอ้ยนึกว่ารถส่งปูนผมก็ไม่ได้ดูอะไรเลย โอ้โหพระเจ้านี่รถส่งปูนอยู่นี่ อะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ผมว่างานเปิดบ่องานขุดบ่อมันกว่านะครับมันกว่างานแบบนี้อีกนะครับผม ขุดบ่อลึกๆโอ้โหมันชิบหายเลยวันนั้นนะครับผมมาแล้ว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  น้องชาย เรามาเทปูนดีกว่าไหม งานในนั้นเอาไว้ก่อนไหม ยังเหรอโอเคยังก็ยัง ยังก็ยังมึงยกไปเถอะทางนั้นอ่ะ หมุนไปไหนอ่ะหมุนไปไหนอ่ะอ๋อเสร็จแล้วเหรอบัดเท่าเอ้ยนี่มันเร็วนี่หว่า ไม่ธรรมดานี่หว่า ไม่ธรรมดาเอ้า อ๋อนี่ไงมาเทปูนช่วยกันแล้วดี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  มันต้องหมดคนดีเลยมันต้องดีเลย มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้มันเทเลย ถอยมาเลยถอยมาเลย อ๋อปูนไม่มีเหรออ๋อได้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  อ๋อปูนไม่มีใช่ไหม นี่ไงเสกให้แล้วเนี่ยเสกให้แล้ว เสกปูนให้แล้วจัดไปน้องชาย โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้10 นาทีแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับใครอยากเข้ามาเล่นก็มาได้นะครับผม